ไซส์ครับมี
โอ้โห แหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาภาพวิดีโอเลยโอ้โห
โอ้โห
ดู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  ตานาพีทเล่นตานาพีทเล่นครับอือหือ
แม่งมันหลุดแล้ววะ หลุดแต่หางเนี่ย
อือหือ
เอามาลงปาก
ไหน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันยังไม่ทันนิ่งเลยให้มันนิ่งก่อนสิ อ่าฮะ โอ้
ได้การเรียกจิ้มแล้วนะใช่ไหม
ฮะมื้อเช้าแล้วนะครับ ข้าวต้มบ้างเนี่ยฮะ ตาพีท
จิ้มแล้วเนี่ย
มุดท้องเรือครับ มุดท้องเรือ โปพีทโปพีท อ่าดูครับ วิ่งแล้ว เทียบไซส์ก่อนไม่มีไม่มีดื้อเท่าไหร่ไอตัวนี้ไม่ค่อยโดด
ช็อตเข้าข้างปากเลย
ตัวนี้ไม่ค่อยโดดอ่ะ
ยากรุ่นนี้
โอเคเดี๋ยวนะ ไตจะตักละ วายเด็กตักปลา <laughs> เด็กตักปลามีปัญหาครับ โอ้โห หมับครับในที่สุดสวิงกระพากเธอขึ้นมาบนฝั่ง
เอสเต้
สวิงกระพากเธอขึ้นมาจากน้ำครับแล้วไปลงหม้อ โอ้โห ตานาพีครับพระเอกโปพีทโปพีท อ่า เดี๋ยวทำแผ่นกลับส่งไปให้ทีหลังครับส่ง อี เอ็ม เอส ไปให้ อื
ปาก
อ ดูเทดูเท โอ้โห เอ๊ะบริษัทเหยื่อนี่เขาจ่ายจ่ายค่าโฆษณาไหมเนี่ยบริษัทเหยื่อเนี่ย แม่ นะฮะ สิ่งที่ทำประจำครับเคยครับไต่ปล่อยงานได้เลยทำเป็นประจำแล้ว โปรแล้วเนี่ย professional ดูตัวเนี่ย แหม ดูปลา สวิงปีเนียมใช้ไม่ได้แล้วครับต้องใช้สวิงเหล็กแล้วไปกับคนพวกเนี้ยตักปลาหักหมด อือหือก็เล่นตกซะ โอ้
ปลามันทำฟันซะหน่อย
อ่าฮะ นี่ครับไซส์สองกิโลครึ่งครับ ไซส์กำลังกัดเพียว คนตกก็โอ้โหโอเคครับเช้านี้ครับรางวัลเช้านี้
โอ้ไอ้เหี้ยหลังแหกเลย
<laughs>
เนี่ย
ดูเหยื่อเขาสิครับโดนซะงั้นเละเทะเลย โห
ครับนิ่งเหรอ
อ่าฮะ โอเคครับ